เราประชาสัมพันธ์กันเช่นเคยนะครับมีหนังสือที่ผมเชื่อว่าคนไทยควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะครับไม่ว่าจะอ่านเองให้ลูกให้หลานอ่านผมว่าเป็นประโยชน์มากนะครับคือหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
40 ปีการเงินธนาคารบันทึกประวัติศาสตร์การเงินไทย 4 ทศวรรษนะครับคอนักอ่านควรจะมีไว้นะครับหรือว่าสะสมไว้ก็ได้นะครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมบันทึกประวัติศาสตร์และเหตุการณ์สำคัญในโลกการเงินของบ้านเราครับก็ครอบคลุมเรื่องของเศรษฐกิจการเงินในตลาดเงินตลาดทุนภาคธุรกิจภาครัฐ มีบุคคลผู้ทรงอิทธิพลและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแต่ละยุคสมัยนะครับก็ย้อนรอยวิกฤตเศรษฐกิจนโยบายการเงินการคลังและแผนยุทธศาสตร์ที่พลิกโฉมประเทศไทยให้มีบทบาทในสังคมเศรษฐกิจโลกนะครับเล่มนี้เนื้อหาครบถ้วนนะครับสั่งซื้อได้นะครับจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เราจะมีส่วนลดให้ 20% นะครับในราคา 400 บาทจากราคาปกติ 500 บาท สั่งซื้อได้ที่ Line My Shop นะครับ @moneyandbanking นะครับหรือโทรสอบถามก็ได้นะฮะหมายเลข 026914126 ถึง 30 ต่อฝ่ายสมาชิกนะครับ 1310 และ 1313 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นที่จะมีส่วนลดให้นะครับ
ถือเป็นอีกเล่มหนึ่งเลยนะคะที่รวบรวมเอาเหตุการณ์สำคัญนะคะในประวัติศาสตร์ 40 ปีที่ผ่านมาไว้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว